โอเค
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gift Happy by น้องอะตอมนะคะ วันนี้เข้าสู่โลกของไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ นั่นนะคะคือน้องอาแตมคนที่ใส่ชุดไดโนเสาร์นะคะไปไปเล่นกับน้องกันค่ะ
<laughs> เออ
เพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นนก เพื่อนๆค่ะเรามีนกตัวเล็กๆด้วยนะคะ ที่แฝงเข้ามาอยู่ในนกใหญ่ อันนี้จะเป็นนกพิราบนะคะ มาม่า นี่นะคะ มาเลยได้ อ้าว อันนี้จะเป็นนกนะคะ นกผู้หัว
ดูน้องแตมสิ
อันนี้คือนกพิราบ
นกตัวเล็กๆก็ไปขี่เขาอยู่
ตัวนี้ก็เป็นคือมาที่หนองประจักษ์เนี่ยคนเยอะมากค่ะ
แสงตักอีกไหม
อันนี้คือนกใหญ่ แม่เลย
แม่นก
นกเล็กนกเล็ก
นกนกนกบินได้ไหม
แม่จ๋ามาดูชีตา
อ๋อสีเขียวสีเขียว
อันนี้มันไม่ใช่แมวนะคะ มันเป็นชี
นกกระจอกเทศ ดูนะนะคะ
มันไม่ใช่แมวนะคะ มันเป็นชีต้าค่ะ นี่นะคะ มันมันเหมือนแมวแต่ว่ามันเป็นชีต้า
อีบ้า
นี่นะคะ
ไม่สไลเดอร์ดีกว่าไหม ไปดีกว่า
นี่นะคะก็จะเป็นชีต้าตอนเด็กๆน้องพ่อมาขี่เจ้าชีต้ามากๆเลยนะคะ มาดูคนนี้ค่ะ
มาดูคนนี้ขี้ดื้อเหรอคะ
อันนี้นะคะคือตรงที่เราถ่ายรายการเพื่อนๆค่ะตรงนี้นะคะ คือตรงที่เราถ่ายรายการ Gift Happy นะคะ ก็คือตรงบริเวณนี้ค่ะ
นะคะ แม่ตัวแม่ แล้วตัวนี้ก็จะคือนกใหญ่ นกใหญ่
อยากมีชีค่ะ อันนี้
ดูดูน้องดูน้องขี่นกเล็กแล้วก็หวนใส่นกใหญ่ดูความสามารถพิเศษ
ขอให้เพื่อนๆกดติดตามให้ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะคะ
เอาแต้มพอแล้วนกเขาจะหัก
นกตายเดี๋ยวพี่ต้องขอขี่สิ
นกจะตายแล้วตัวเล็กๆนี่
เราจะขี่นกนะคะ
สงสารนกค่ะพี่กับน้อง
ไม่ไม่ถึงนก แล้วก็หงหงนกอะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปสถานีรถไฟปูนปูนกันค่ะ
ใหญ่นก
จะมาเร็ว
นก
เรียกน้องแต้มไปด้วย เรียกน้องแต้มไปด้วยหน่อยลูก
มาเร็วมาเร็ว
จะทิ้งน้องไว้คนเดียวไม่ได้
ใช้ใช้นก
ถ่ายนกถ่ายนกเลยนี่ ถ่ายนกแล้วนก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 เห็นนกแล้วโอเคเห็นนกแล้วไปรถไปรถไฟปุ้งปุ้งไหม อยู่นกนานมากแล้วเรียกน้องไปด้วย
สองชั่วโมงผ่านไปรถไฟกำลังจะถึง
เรียกน้องไปด้วยลูก
แล้วมาแล้วน้องแตม รถไฟตาดังหินแล้วน้องแตมมาช่วยทางนั้นเลย
<laughs>
ไปจะหลังไป รถไฟจะหลังไป ใครจะชนะ เอามาจะไปนะเก้ ตรงนี้นะคะคือสะพาน อันนี้นะคะคือเป็นจะเป็นสะพานแล้วก็เป็นห้องนะคะ
มาบอกน้องไปขึ้นสะพาน
แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นอาเซียนกัน
ทำไมจะลงทางนี้ล่ะลูกเออระวังระวังชนระวังชนลูก
ตอนเป็นผู้หญิงนะคะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำเราไม่ใช่น้ำเรา พี่ตอมมา พี่ตอม พี่ตอมจะลงผิดทาง ระวังพี่เขาชนนะแตมมา